สวัสดีค่ะนักศึกษา นี่จะเป็นวิดีโอตอนที่ 10 ของเนื้อหาบทที่ 2 ในวิชา Microeconomics นะคะ เนื้อหาในวิดีโอตอนนี้นะคะยังคงอยู่ที่เรื่องของความยืดหยุ่น แต่ว่าเราจะแบ่งพิจารณาความยืดหยุ่นออก 2 กรณีก็คือความยืดหยุ่นนะคะที่เป็นความยืดหยุ่นในระยะสั้น กับความยืดหยุ่นที่เป็นความยืดหยุ่นในระยะยาว ซึ่งเราทราบดีอยู่แล้วว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาสินค้าเกิดการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงของราคาสินค้าจะส่งผลให้ปริมาณอุปสงค์เกิดการเปลี่ยนแปลง และทำให้ปริมาณอุปทานเกิดการเปลี่ยนแปลง แต่ด้วยระยะเวลาที่ต่างกันนะคะ จะทำให้การเปลี่ยนแปลงนะคะของปริมาณอุปสงค์และปริมาณอุปทานแตกต่างกันออกไปด้วย แตกต่างกันอย่างไรเดี๋ยวเราจะลองมาพิจารณาพร้อมกันนะคะ ก่อนที่จะไปพิจารณาในส่วนนั้นนะคะ เรามาทบทวนความหมายของระยะเวลาก่อนนะคะ ในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยนะคะ เราจะจำแนกระยะเวลาออกเป็น 2 period ก็คือระยะสั้นกับระยะยาว ในที่นี้เวลาเราพูดถึง short run elasticity คำว่า short run หมายถึงอะไรนะคะ short run ก็จะหมายถึงช่วงระยะเวลาที่สั้นทำให้ผู้ผลิตหรือผู้บริโภค เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมได้ไม่มากนัก แต่ถ้านะคะเป็น long run elasticity ก็คือช่วงระยะเวลาที่ยาวพอทำให้ผู้ผลิตและผู้บริโภค สามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการผลิตและพฤติกรรมการบริโภคได้ เนื้อหาต่อไปนะคะเราจะจำแนกนะคะการพิจารณาออกเป็น 2 กรณี กรณีแรกก็คือพิจารณาความยืดหยุ่นของอุปสงค์ โดยจะจำแนกเป็นการพิจารณาความยืดหยุ่นของอุปสงค์ในระยะสั้น กับการจำแนกความยืดหยุ่นของอุปสงค์ในระยะยาวนะคะ โดยจะพิจารณาสินค้า 2 กรณีก็คือกรณีที่เป็นสินค้าทั่วไป กับสินค้าที่เป็นสินค้าคงทนหรือว่า durable good นะคะ ส่วนกรณีที่ 2 นะคะ เราจะศึกษาความยืดหยุ่นของอุปทานต่อราคา โดยจำแนกเป็น 2 ประเภทเหมือนกัน ก็คือความยืดหยุ่นของอุปทานของราคาในระยะสั้น กับความยืดหยุ่นของอุปทานต่อราคาในระยะยาว โดยจะจำแนกพิจารณาสินค้าออกเป็น 2 กรณีเช่นกัน ก็คือกรณีของอุปทานสินค้าทั่วไป กับกรณีของสินค้าที่สามารถนำกลับมาใช้ได้นะคะ หรือว่า recycle good ครูสรุป scope ตรงนี้ออกมาเพื่อให้นักศึกษาเข้าใจ pattern ของเนื้อหาที่จะเกิดขึ้นในสไลด์ต่อไปมากขึ้นนะคะ เอาล่ะ เรามาเริ่มที่ความยืดหยุ่นของอุปสงค์นะคะ จะพิจารณาสินค้าตัวแรกก็คือสินค้าทั่วไป ความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคาของสินค้าทั่วไป ในระยะยาวจะมีความยืดหยุ่นสูงกว่า อุปสงค์ในระยะสั้นทำไมนะคะ สินค้าทั่วไปความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคาจึงมีความยืดหยุ่นในระยะยาวสูงกว่าระยะสั้น เพราะในระยะยาวนะคะ ผู้บริโภคสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคได้ในระยะยาวเมื่อไหร่ก็ตามที่ของชิ้นไหน ราคาแพงขึ้นนะคะ ราคาไม่ปรับตัว ลดลง ผู้บริโภคก็สามารถหาสินค้าอื่น สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหาสินค้าอื่นมาทดแทนได้ ดังนั้นลักษณะของเส้นอุปสงค์ในระยะสั้นเมื่อพิจารณาเปรียบเทียบนะคะกับเส้นอุปสงค์ในระยะยาว เราจะพบว่านะคะเส้นความยืดหยุ่นของอุปสงค์ในระยะยาวจะมีความยืดหยุ่นสูงกว่าในระยะสั้น ดีมานในระยะยาวจึงเป็นเส้นสีม่วงนะคะ ตามรูปกราฟและ อุปสงค์ของสินค้าในระยะสั้นนะคะ จึงมีความยืดหยุ่นต่ำกว่าอุปสงค์สินค้าในระยะยาวนะคะ ตามเส้นสีแดง ตามรูปกราฟ กรณีความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคานะคะ ชนิดที่ 2 เราจะหันมาพิจารณากรณีที่สินค้าเนี่ยเป็นสินค้าคงทน คำถามที่ตามมาคือสินค้าคงทนคืออะไรบ้างนะคะ ก็คือสินค้าที่ใช้ได้นาน เช่น รถยนต์ ตู้เย็น เครื่องซักผ้า รถมอเตอร์ไซค์เป็นต้นนะคะ ดังนั้นความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคาของสินค้าคงทนในระยะยาวนะคะ จึงมีค่าน้อยกว่าความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคาของสินค้าคงทนในระยะสั้น สาเหตุที่นะคะในระยะยาวค่าความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคาของสินค้าคงทนน้อยกว่าความยืดหยุ่นในระยะสั้นของสินค้าคงทนนะคะ เพราะว่าเราจะเห็นได้ว่าสินค้าที่เป็นสินค้าคงทนเนี่ยราคาของสินค้าค่อนข้างสูงนะคะ และมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ดังนั้นแม้ว่าราคาสินค้าจะเปลี่ยนแปลงไปแค่นิดเดียว แต่ปริมาณอุปสงค์แทบจะไม่เปลี่ยนแปลงไปเลย ดังนั้นลักษณะของเส้นอุปสงค์ของสินค้าคงทนในระยะสั้นและในระยะยาวนะคะ เราจะพบว่า ในระยะสั้น อุปสงค์ของสินค้าคงทนจะมีความยืดหยุ่นมากกว่าในระยะยาวนะคะ ดังนั้นเส้นอุปสงค์ในระยะสั้นของสินค้าคงทนคือเส้นสีม่วงตามรูปกราฟ ส่วนอุปสงค์ของสินค้าคงทน ในระยะยาว ก็คือเส้นอุปสงค์สีแดงนะคะ ตามรูปกราฟ คราวนี้เราจะมาลองพิจารณานะคะ ความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคาในระยะสั้นเทียบกับระยะยาวของสินค้า 2 ชนิดนะคะ สินค้าแรกก็คือน้ำมัน สินค้าที่ 2 ก็คือรถยนต์ สิ่งแรกที่นักศึกษาจะต้องพิจารณาก็คือดูว่าสินค้า 2 ตัวนี้สินค้าไหนเป็นสินค้าคงทน น้ำมันเป็นสินค้าที่ใช้แล้วหมดไปถูกไหมคะ ไม่ใช่สินค้าคงทนแน่นอน ซึ่งจะต่างกับรถมอเตอร์ไซค์หรือ automobile มอเตอร์ไซค์จะเป็นสินค้าคงทนนะคะ แล้วเพราะฉะนั้น ถ้าเราจะวาดอุปสงค์ในระยะสั้นและอุปสงค์ในระยะยาวของแก๊สโซลีนนะคะ เราก็จะได้ว่า ในระยะยาวอุปสงค์ของก๊าซโซลีนจะมีความยืดหยุ่นที่สูงกว่าในระยะสั้น ดังนั้นลักษณะของเส้นอุปสงค์ในระยะยาวของแก๊สโซลีนคือเส้น demand DRL นะคะ สีแดงตามรูป ส่วนความยืดหยุ่นในระยะสั้นของแก๊สโซลีนจะมีความยืดหยุ่นน้อยนะคะ ลักษณะของเส้นอุปสงค์ก็คือเส้น DSR ครูเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะคะ ตามสีม่วงในรูปกราฟ ซึ่งจะตรงกันข้ามกับ รถมอเตอร์ไซค์ซึ่งจะเป็นสินค้าคงทน สินค้าคงทนความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคาในระยะสั้นจะสูงกว่านะคะ ความยืดหยุ่นของอุปสงค์ต่อราคาในระยะยาว ดังนั้นเส้นอุปสงค์ในระยะสั้นของสินค้าคงทน นะคะ จึงมีลักษณะเป็นเส้น DSR สีน้ำเงินตามรูป ส่วนเส้นอุปสงค์ของรถมอเตอร์ไซค์ในระยะยาวจะมีความยืดหยุ่นน้อยกว่า นะคะ ก็คือเส้นสีม่วงตามรูปกราฟ คราวนี้เรามาดูกันต่อในส่วนของอุปทานนะคะ กรณีแรกนะคะ เราจะพิจารณากรณีที่สินค้าเป็นสินค้าทั่วไป ถ้าสินค้าเป็นสินค้าทั่วไปนะคะ ความยืดหยุ่นของอุปทานต่อราคาในระยะยาวจะสูงกว่าความยืดหยุ่นของอุปทานต่อราคาในระยะสั้น เพราะนะคะในระยะสั้นผู้ผลิตเผชิญกับ capacity constraint ก็คือในระยะสั้นผู้ผลิตมีปัจจัยการผลิตที่เป็นปัจจัยคงที่หรือที่เราเรียกว่า fixed factor ทำให้ผู้ผลิตไม่สามารถนะคะเปลี่ยนแปลงกำลังการผลิตให้สอดคล้องกับราคาสินค้าที่เปลี่ยนแปลงไปได้ ดังนั้นถ้าเราจะพิจารณาเส้น supply ของสินค้าทั่วไปในระยะสั้นเปรียบเทียบกับระยะยาวนะคะ เราจะพบว่า ในระยะยาวอุปทานของสินค้าทั่วไปมีความยืดหยุ่นสูงกว่าเส้น supply คือเส้นสี แดงตามรูปกราฟ ส่วนในระยะสั้นนะคะ อุปทานจะมีความยืดหยุ่นน้อยกว่า กรณีที่เป็นสินค้าทั่วไปนะคะ ลักษณะของเส้น supply ของสินค้าทั่วไปในระยะสั้น จึงเป็นเส้นสีม่วงตามรูปกราฟ ส่วนถ้าสินค้าชนิดนั้นนะคะ เป็นสินค้าที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ หรือที่เราเรียกว่า recycle good ค่าความยืดหยุ่นของอุปทานต่อราคาของ recycle good ในระยะยาวจะมีค่าความยืดหยุ่นที่น้อยกว่าความยืดหยุ่นของอุปทานต่อราคาในระยะสั้น ดังนั้นลักษณะของเส้นอุปทานของ recyclable good นะคะ ในระยะยาวนะคะก็จะเป็นเส้น SLR สีแดงตามรูปกราฟ ส่วนเส้นอุปทานของ recycle goods ในระยะสั้นก็คือเส้น SSR สีม่วงตามรูปกราฟ เพื่อเป็นการตรวจสอบความเข้าใจนะคะ นักศึกษาลองพิจารณาตัวอย่างนี้ดูนะคะ ถ้าสินค้าก็คือ primary copper copper คือทองแดงเนาะ primary copper ก็คือทองแดงที่ขุดขึ้นมาใหม่จากเหมือง ทองแดงสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ใช่ไหมคะ เราจะเรียกว่าถ้าทองแดงที่นำกลับมาใช้ใหม่ เราจะเรียกว่า secondary copper นะคะ นักศึกษาลองใช้กราฟนี้ในการพิจารณาวาดเส้นอุปทานของสินค้า 2 ตัวนี้นะคะ เปรียบเทียบทั้งในระยะสั้นและระยะยาวดูนะคะ เพื่อตรวจสอบความเข้าใจแล้วเนื้อหาเราจะไปคุยกันในห้องอีกรอบหนึ่งนะคะ